เร็วแรงกว่าเด็กปั้นของมาดามกุชชี่ทุกคนเลยนะ
หรอครับ แต่ที่ผมอยากทุบมันไม่ใช่สถิติหรอก อยากทุบอย่างอื่นมากกว่า
เฮ้ย เน็ก นี่เธอยังไม่หายโกรธฉันเรื่องแพตตี้อีกเหรอ
ยัง เพราะจนป่านนี้ผมยังติดต่อแพตตี้ไม่ได้ และไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอด้วย
งั้นถ้าเป็นห่วงแฟนเธอมากนะ ไปเลย ไปสิ ฉันจะยกเลิกงานทั้งหมดที่เคยรับไว้กับเธอเลยนะ โถเอ้ยที่แท้ก็อยากตามหาแฟน ไม่ได้อยากตามหาพ่อ
ป้าอย่ามาพานนะ แพตตี้ไม่ใช่แฟนผม
โอ้ย นี่ ที่นี่ไม่มีสื่อนะจ๊ะ ไม่ต้องมาใช้คำตอบดารามาตอบกับฉัน ถ้าเธอนะไม่ได้ให้ความหวังกับเขานะ มีเหรอ ผู้หญิงจะยอมหนีออกจากบ้านอย่างที่เธอ
ถ้าแพตตี้เขาจะคิดกับผมแบบนั้น ผมก็ไปห้ามอะไรเธอไม่ได้หรอก แต่สำหรับผม ผมรักแพตตี้เหมือนน้องสาว เพราะเรามีสิ่งที่เหมือนกัน
แล้วอะไรล่ะที่เหมือนกัน
ถ้าทั้งอำเภอมีป้ากับผมเป็นลูกครึ่งอยู่แค่สองคน ต้องใช้ชีวิตท่ามกลางคนที่ไม่เหมือนเรา ป้าจะรู้สึกยังไง ผมเป็นผู้ชาย โดนล้อว่าไอ้หมาหลงยังพอทน แต่แพตตี้เป็นผู้หญิง โดนล้อว่าไอ้ลูกบักสีดา น่าสงสารมากนะป้า
ก็ได้ ฉันยอมรับว่าฉันผิด ที่ฉันกีดกันเธอกับแพตตี้ ก็ฉันไม่รู้นี่ว่า เธอคิดกับเขาแค่น้องสาวอ่ะ แล้วฉันก็ไม่อยากห้าม
ฮะ ลงไปแล้ว
ที่ไม่รู้ว่าน้องยุ่งอยู่อะค่ะ มาดามคะพอดีว่าจะพาน้องเนยไปเปลี่ยนเสื้อหน่อยอะค่ะ
โอ้แค่ VSS เองไอ้สัตว์ กูรวยมึงรู้จักเป้าก็ไม่กี่ GC ไอ้เหี้ยกูไป1 GC เองไอ้สัตว์เอ้ย
ท่าทางจะไม่
เออก็เรื่องของกูนี่แหละเออกูไม่สนมึงแล้วไอ้สัตว์
นี่ ถ้าห้ามปากตัวเองไม่ให้พูดจาดูถูกผู้หญิงแบบนี้ไม่ได้แล้วก็ เสร็จงานแล้วก็กลับไปหาคู่เกย์ของตัวเองซะ จะได้ใช้ปากของตัวเองเนี่ยไปทำอย่างอื่น
มันงอนไปแล้ว
เป็นไงล่ะแก งานงอกเลยสิ
ใครเติมเงินวะ
มีสลับบนเกย์
โอ้
ชีวิตจริง
เวลาใครจะหมด มึงโทรหาใครวะ เดี๋ยวโอ้ เมื่อกี้กูทำไมอ่ะกูทำอะไรให้มึงกูไปฆ่าพ่อมึงเหรอ
ไม่อยากจะเมา
ไอ้เหี้ย
เรื่องเอามาดามวนกบาลยายเต้ยมาแล้วอะ ไม่ยิ่งอะไรกับเจนนี่ดี เขาบอกเลย
stream โคตร
นักเสียงสูง
เวลากู stream แต่ละครั้งเนี่ยมันโคตรกระตุก
จริงเหรอคะคุณน้อง นี่คุณน้องเห็นกับตาจริงๆเลยเหรอคะ ค่ะคุณแม่พอเห็นเข้าไปนะคะหนูก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกรักๆล่อๆกันสุดฤทธิ์เลยล่ะค่ะ นั่นแหละค่ะ คุณแม่นะคะหนูรู้สึกสามองแก้วใสเพราะว่าน้องเนี่ยใสเหมือนแก้วสมชื่อ ไม่มี
อย่าว่าแต่คุณเลย GC ผมก็ยังไม่มีเลยครับ
แรกเท่านั้น
สวัสดีครับผมไม่เป็นไรกูถ่ายวิดีโอเหี้ยมึงมาเลยกูไปตัวไหนเนี่ย
เมากันก็ดังนะคะ ไม่ทราบว่า
สวัสดีครับ ผมไอ้เหี้ยหมอแป๊บ ไอ้เหี้ยหน้าโพสไอ้เหี้ยก็มี
เปล่าค่ะนี่คุณแม่เนี่ยกำลังคุยกับน้องเขาอยู่เรื่องงานใช่ไหมคะใช่เรื่องกันอยู่เลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยแคนไปไหนหมดไอ้กิมมาเล่นที่ไหนวะ
ค่ะ
ไอ้กิมมาเล่นเซิร์ฟอะไรวะกิม
งานหลักแล้วกันนะคะไปเลยค่ะ
ไอ้เหี้ยไปตอนไหนวะ
สวัสดีค่ะพี่อำเภอสวัสดีค่ะ
พริกไทยครับพริกไทยพริกไทยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ พริกไทยรับตี้ครับพริกไทย
พร้อมแล้วค่ะ
อีกไม่นานพี่ก็คงใจอะไรน้องเอ้ย
ตายยังไม่ตาย
อ้าวมึงไม่เห็นกูเหรอเอาจริงๆนะมึงคิดว่ากูตายแล้ว ไอ้กิมมึงไปดูคลิปกูแล้วมึงจะหาไอ้กิม ไอ้กิม มึงไปดูคลิปกูแล้วมึงจะหาเหี้ยกูบอกอยู่ใต้ประตูเหี้ยวิ่งกายกูเฉยไอ้เหี้ย ถ้ากูไม่ปืนนะมึงตายแล้วไอ้เหี้ยนั่น
คู่รักล็อกๆเหรอ
ของกูของไอ้เนิมละ
อธิบายให้เคลียร์กว่านี้หน่อยได้
เออ
ไม่เข้าใจ
มึงรีกลับนะมึงรีกลับแล้วมึงเห็นตอนกูหมอบมึงดู โอเค พริกไทยคุณหนมากครับ ธงไทยกูนึกว่าพริกไทยไอ้สัตว์ เออกูพูดว่าพริกไทยกูนึกว่า กูนึกว่าไม่ กูอ่านผิดไงกูนึกว่าพริกไทย
จะทำงานให้ตรงตามคอนเซ็ปต์ไปเลยครับอย่างเต็มที่
น่ารักจังเลย
ไอ้เหี้ย เพื่อนมึงโคตรบวกเลยไอ้กิม เพื่อนมึงโคตรจะบวกไอ้เหี้ย มึงดูกูโคตรจะวิ่งไอ้สัตว์ สายบวกต้องเจอสายย่อไอ้เหี้ย คุณดูดีๆแล้วคุณจะเห็นว่ามีคนวิ่งไป
ฉันจะทำเธอ
ไอ้เหี้ยไม่กูไม่รู้จริงๆเหรอว่ากูยังไม่ตายเหี้ยโอ๊ย ไอ้เหี้ยไม่โคตรหายเหี้ย
เยี่ยมมากเลยค่ะ
ไอ้กีมึงอยู่เซิร์ฟไหนวะ
เยี่ยมเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่โคตรหาไอ้เหี้ย
จ้า
อะ แสดงว่าเซิร์ฟเน่า
วันนี้อากาศมันร้อนเหลือเกิน
ฮะ
คุณแม่ไม่ต้องถือน้ำให้จังเลยอะ
ทำไม
เดี๋ยวค่ะคุณแม่คะ ความจริงวันนี้อากาศไม่ได้ร้อนอะไรมากมายหรอกนะคะคุณแม่แต่พุชชี่ว่าคุณแม่เนี่ย
เซิร์ฟไหนวะ
คงร้อนอยู่
อ๋อเซิร์ฟ
ร้อนเหรอคะ
ไทยเหรอ
ร้อนอะไรคะ
ไทยแท้เหรอ
ก็ร้อนตัวไงคะอะไรอะมาดามฮะ มาดามจะหาเรื่องอะไรคุณแม่นักหนาคะวันนี้คุณแม่ขอออกตัวก่อนนะคะมาดามว่าคุณแม่เนี่ยจะไม่ต่อล้อฟังของพี่เสียเหนือนะคะคุณแม่เหนื่อย
อะไรวะ
ค่ะเหนื่อยว่าพุชชี่ไม่รู้
เออกูรู้ไอ้เหี้ย
ว่าเมื่อกี้คุณแม่เมากับพุชชี่อยู่
กูเข้าได้นะเว้ย
มีน้องนักข่าวมาถามพุชชี่เรื่องข่าวสัมภาษณ์
ไอ้เกม กูอยู่ในเซิร์ฟอยู่เนี่ย
แล้วไง
กูเล่นได้นะเว้ย
ข่าวสัมภาษณ์มาดามก็เกี่ยวอะไรกับคุณแม่ไม่ทราบ
ฮะ
คุณแม่คะ
PA ควายอะไรกูเล่นอยู่เนี่ยกูยังไม่ได้ไปเที่ยวอะไรเลยเนี่ยกูยังเล่นได้อยู่
จะบอก ประเด็นเรื่องพุชชี่กินเด็กมาทำลาย
เนี่ยยังมีสไลด์เสียงยิงกันอยู่เนี่ย
คุณแม่ คิด
ไม่เซิร์ฟนี้ก็เล่นได้เหี้ยกูยังไม่อะไรเลย
ของแบบนี้มันก็ไม่เข้าใครออกใครหรอกนะคะมาดาม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ผู้หญิงสาวโสดวัยใกล้
โอ้โหมาถึงก็โดนด่า
อยู่ใกล้หนุ่มหล่อวัยหน้าเคี้ยวขม
โอ้ไม่บัดดีเลยเอ้ย
ต่อให้อมพระทั้งโบสถสาบานก็ไม่มีใครเชื่อหรอก
ผมไม่บัดดีนะครับ ผมกลัวแล้วครับ
คุณแม่
ผมทำอะไรผิดครับ
คุณแม่เข้าใจผิดนะคะมาดามเพราะว่าคุณแม่ก็ผ่าน
เซิร์ ฟล็อกกี้ no skill
สามีมานานเข้าใจดีค่ะว่าเวลาเกิดอารมณ์เปลี่ยนอะไรที่อยู่ใกล้มือก็อยากจะคว้ามากินไปซะหมด
ผมทำอะไรผิดเหรอครับ โอเคครับ
ศีลธรรมที่ว่าเอาอยู่แน่ๆ ก็อาจจะทำให้ตะปะแตกได้
แม่งอยู่กันเยอะว่ะไอ้สัตว์ไปคุมเซิร์ฟดีว่ะ สวัสดีครับพี่ครับอย่ายิงผมนะครับ มึงเห็นกูไหมเนี่ยมึงเห็นกูไหมเนี่ยกูบอกแป๊บ ผมขอโทษครับผมยิงคุณตอนไหนครับ ตอนไหนครับผมยังไม่ได้เอาเพื่อนมายิงเลย ตอนไหนครับ
พี่พัดไม่ยอมรับสายเลยเหรอคะ
ไอ้กิม
พอแล้วตุน
มึงเห็นไอ้เด็กที่ขอเข้าแคนไหม
อย่าเพิ่งโทรไปหาเขาเลยดีกว่า
มันอยู่ในเซิร์ฟเนี่ยมันวัยรุ่นอะไรวัยรุ่น90เนี่ย
ตุนเป็นผู้หญิงตุนเข้าใจความรู้สึกพี่พัดดีค่ะ
อะไรเหรอครับ
เรื่องอธิบายยากๆแบบเนี้ย
ใครครับ
พูดกับพี่ตรงๆก็คงลำบาก
ใครเหรอครับ มึงก็ไปทำงานไงไอ้เหี้ย
งั้นเรื่องพี่พัดอะเอาไว้ก่อนนะคะ วันนี้พี่ไม่ค่อยสบายอยู่ น่าจะพักผ่อนเยอะๆหน่อยนะ เดี๋ยวตุนไปเอาน้ำกับยามาให้
ไม่เอาหรอกครับผมเกรงใจเออเออเออ เออเออ เหี้ย
ก็ได้ค่ะ งั้นพี่ต้องรีบขึ้นไปพักผ่อนเลยนะ
ไอ้เหี้ยจะขอลูกกระสุนจะให้ลูกกระสุนกูกูไม่เอากูเกรงใจ
หยุดคิดเรื่องพี่พัดไว้ก่อน ไว้เป็นธุระของตุนเองดีกว่า ตุนจะพยายามโทรหาเขาให้ได้
ฮะ
โอเคนะคะ
อ้าวมันแล้วมันไม่ออนเฟนเว้ย
งั้นไปพักผ่อนดีกว่าปะ
เลิกเล่นเลิกเล่นเลิกเล่นไป2 นาทีแล้วไอ้เหี้ย2 นาทีแปลว่าเล่นไปเมื่อกี้นี้เพิ่งเลิกเล่น ไอ้เหี้ยกูเล่นแม่งโคตรหาเลยวันนี้ไอ้สัตว์ ไม่กูหมอบอยู่หน้าประตูโรงพยาบาลนะมึงเห็นป่ะ เออมันวิ่งไกลกูไอ้เหี้ยวิ่งวิ่งวิ่งเลยเลยไอ้เหี้ย วิ่ง โอ้โหกูละขำไอ้เหี้ยมีอีกคนนึงไอ้เหี้ยกูหมอบไปหน้า
กับสังคมอะดูยังไงก็ไม่ใช่แพตตี้
ข้างๆโพสต์อ่ะ มันวิ่งมาตั้งบังเกอร์ใส่กูไอ้เหี้ย
แต่เจอแพตตี้จริงๆค่ะมาดาม
ตั้ง หา
คือมาดาม
ฟอร์ตี้เล่นฟอร์ดเล่นฟอร์ตี้
มาดามก็มาที่นี่นะคะมาให้เห็นกับตาว่าอาวุธใหม่ของเจนนี่เนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหน
ใช่ใช่
พลาดแล้วค่ะมาดามเราพลาดมากค่ะที่ปล่อยให้พี่ถึงมือ
หาเกียนคนดีๆกันด้วย
ต่อให้เจนนี่นั่นมอเด็กสกอยมาทั้งตัวนะก็ไม่มีทางเป็นอาวุธมาทำลายฉันได้
ไม่มันไปโผล่อยู่ในเซิร์ฟล็อกกี้ล็อกกี้โนสกิลไงเมื่อกี้
งานนี้เนี่ย
มันท้าผมอะ
พราวลี่อีดา
สวัสดีครับ
สุดๆเลยค่ะ
สวัสดีครับผม
ขนาดพี่ไอซ์
ไอ้เหี้ยเอ้ยแหลกแหลกแหลกโอ้ยกระตุกกระตุก สวัสดีครับยิงผมยิงผมครับครับตีกันตีกันครับตีกันตีกันตีกันโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูเชื่อคนง่ายมากกูเชื่อคนง่ายเกินไปใช่ไหมเนี่ย ฮะไอ้กิม ไอ้กิมแม่งก็หายเหี้ย เงียบเงียบหามึงทำอะไร
มันเจนเนี่ยแพตตี้ไม่ให้เด็กสาว
มึงทำครัวอะไรเหี้ยไม่มาเล่นเลย
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮะ อะไรนะ มึงพูดที่อะไรของมึงเนี่ย
อ๋อ
อุตส่าห์รายงานเจ้านายหล่อนน่ะ
เล่น The Forest ไหม
ว่าเจ้านายหล่อนเนี่ยกำลังเต้นแรงเต้นแรงเป็นบ้าเป็นบออยู่อะ
เอาใช่ไหมฮะจะเอาใช่ไหม ได้
จะไปไหนอะป้า จะทิ้งผมไว้ที่นี่เหรอป้า
เออ ฉันจะต้องไปทำธุระ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเป็นเล่นโซโล่เดี่ยวครับ
ป้าไม่ต้องสรรหาคำมาแก้ตัวเลย
เป็นมิตรไหมครับ เป็นมิตร
ผมได้ยินเรื่องทั้งหมดแล้ว
โอ้ยกระตุกเลยเฮ้ย
ถ้าป้ายังไม่เลิกกีดกันผมกับเพื่อนอีกแล้วก็ ป้ากับผมได้เห็นดีกันแน่
โอ้ย
ต้องมายุ่งนะเรื่องเนี่ยฉันจัดการเอง ก็เป็นเพราะฉันน่ะที่ทำให้
ผมคือผู้รอบรู้
หาเจเมียนน่ะหลบไป
ความไว้ใจที่ผมมีให้ป้ามันหมดไปแล้ว พาผมไปหาแท็กซี่เดี๋ยวนี้
ไม่
เอากุญแจมานี่
เฮ้ยอะไรแล้วกุญแจ